ตั้งคำถามเราจะเข้าไปสู่ขบวนการศึกษาอัลกุรอานหะดีษเนี่ยเราไปอ่านเองได้ไหมเราอยู่ๆปุ๊บไปอ่านเองได้ไหมเอากุรอานมาอ่านเองชะเราะเองไม่ได้เอาหะดีษมาอ่านเองหรือไปออกฮุกกลมเองได้ไหมเราว่านะอาจจะเป็นแค่เอาวามหรือเป็นแค่ตอลิบุนอินหรือคนแค่แสวงหาความรู้บางคนไม่มีความรู้อะไรเลยจะให้พี่น้องมาตัดสินพี่น้องชัดไหมกุรอานหะดีษอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะอะไรการศึกษาหาความรู้เนี่ยอิสลามเนี่ยให้คุณค่าให้ราคาที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แบบประมาณว่าเอ้ยอ่านภาษาอาหรับได้นิดหน่อยแล้วออกฮูกลมอันนี้ไม่ถูกนะอันนี้ไม่ถูกแต่จำเป็นจะต้องศึกษาทำยังไงล่ะทำยังไงถึงจะเข้าถึงอัลกุรอานและหะดีษกลับไปหาอุลามะกลับไปหาอุลามะอุลามะเนี่ยคือคนที่นำความเข้าใจที่ได้รับการถ่ายทอดได้รับการถ่ายทอดอิสลามมีมาเป็นพันปี 1,400 กว่าปีอัลกุรอานมีสายรายงานหะดีษมีสายรายงานอิจมะมีสายรายงานทั้งหมดเนี่ยได้รับการสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งมาถึงเราคิดดูนะท่านอ่านอัลกุรอานได้เพราะมีคนสอนมีครูถูกไหมครูของครูท่านก็เรียนกับครูของครูอีกครูของครูท่านก็เรียนกับครูของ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 ครูไล่ไปเรื่อยๆแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักคนที่เป็นบรมครูของเขาอะนะแต่สุดท้ายวิชาความรู้เหล่านี้จบที่ท่านนบีบรรดาซอฮาบะห์และก็จบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการถ่ายทอดวิชาความรู้ดังนั้นบรรดามุสลิมเนี่ยเราต้องเห็นคุณค่าการที่เราจะแสวงหาความรู้พี่น้องครับการแสวงหาความรู้มีหะดีษอยู่ต้นหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าอินนะมัลอิลมุบิตะอัลลุมีแท้จริงความรู้จะได้มาด้วยกับการเรียนการศึกษาหะดีษนี้เป็นหะดีษฮะซันโดยเชคมูฮัมหมัดนาซีรุดดีนอันบานีเชคอันบานีได้ให้หะดีษนี้เป็นหะดีษฮะซันตรงไหมครับคุณอยากจะมีความรู้วิธีการคือคุณต้องเรียนไม่เรียนตรัสรู้ได้ไหมไม่ได้ดังนั้นความรู้จะได้มาด้วยกับการเรียนคุณละหมาดได้เพราะคุณเรียนคุณอ่านอัลกุรอานได้เพราะคุณเรียนถูกไม่ถูกคุณถือศีลอดได้เพราะว่าคุณไปเรียนรู้คุณจึงถือศีลอดเป็นดังกล่าวเนี่ยครับมันต้องมีการเรียนรู้